มาครับมาดูครับรอบที่สองนะคู่ที่สิบเก้าเสื้อสีส้มนั้นโรงเรียนขี้เหล็กเขียวพยายามวิทยา เสื้อสีเขียวนั้นโรงเรียนบ้านจานโรงเรียนบ้านจานนั้นชนะไปแล้วนะรอบแรกรอบที่สองนั้นใครเป็นผู้ชนะนะครับลุ้นนะฮะอยากให้ตีเสมอกันมากกว่าแต่โรงเรียนบ้านจานก็อยากจะชนะ แต่ที่แน่มาดูว่าสองคนนี้ใครจะควบคุมหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ยังไงนะครับมาครับไปแล้วครับเสื้อสีส้มเข้าไปแล้วครับเสื้อสีส้มออกมาแล้วแต่โรงเรียนบ้านจานเข้าไปจุดสตาร์ทของออโต้ก่อนไปจุดสตาร์ทออโต้ก่อนนะครับโรงเรียนบ้านจานวิ่งมาแล้วครับวิ่งไปแล้วบอกข้างไปข้างมาทีนี้กลับไปดูกลับไปดูโรงเรียนเขียววิทยาไปแล้วครับไปแล้วโรงเรียนเขียววิทยาไปแล้วครับเดี๋ยวไปวิทยาเดินทางมาในจุดที่สาม โรงเรียนบ้านจานวิทยาที่สองครับมาครับ ขี้เหล็กเขียววิทยาขี้เหล็กเขียววิทยาไปแล้วครับไปจุดที่หกไปที่เจ็ดแล้วไปแล้วครับไปจุดนี้มาจะตีเสมอได้หรือไม่มาดูมาดูมาดูครับขี้เหล็กเขียววิทยาขี้เหล็กเขียวครับขี้เหล็กเขียวขี้เหล็กเขียวครับขี้เหล็กเขียวจะถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงได้ไม่ได้ได้หรือไม่ได้ครับกลับอยู่ในใหม่ครับไม่ได้ครับกลับมาดูกลับมาดูกลับมาดูครับโรงเรียนบ้านจานโรงเรียนบ้านจานโรงเรียนบ้านจานได้ไหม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 ครับโอ้โหครับ